นี่คงเป็นซุ้มพระยืนโบราณเก่าแก่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาที่ยังหลงเหลืออยู่ พระยืนวัดท่ายักษ์อยู่ในเขตตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่แห่งนี้เป็นวัดร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่หลงเหลือเพียงซุ้มพระยืนที่หันพระพักตร์ออกสู่คลองบางขวด ลักษณะการสร้างพระยืนเช่นนี้เป็นหนึ่งเดียวในอยุธยาโดยมีคติคล้ายที่พุกามโดยการสร้างพระยืนในซุ้มหรือเจดีย์วิหารและมีทางเดินประทักษิณรอบ วัดท่ายักษ์อยู่ในทะเบียนสำรวจวัดร้างมาตั้งแต่รศหนึ่งร้อยยี่สิบสามตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าแต่ยังไม่มีการสำรวจทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการและถือเป็นพระยืนเก่าแก่ที่สุดในอยุธยาที่ยังหลงเหลือในปัจจุบันนี้